กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ
สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ aew Rampage วันที่ 16 ธันวาคมปี 2022 นะครับวันนี้เนี่ยเรื่องราวใน Rampage ก็จะมีเรื่องราวของ FTR นะครับที่ออกมาท้าทาย The Gunn หลังจากที่ The Gunn เนี่ยลอบทำร้ายเขาหลายต่อหลายครั้งวอร์โลที่อยากจะได้แชมป์ TNT ของเขาคืนจากซามูเอลโจนะครับแล้วการเจอกันในทีมของ Orange Cassidy และ Kip Sabian นะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ วันนี้นะครับเริ่มมาด้วยคู่แรกจอห์นม็อกซ์ลีย์เจอกับแซมมี่กาวาร่าครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ดีมากๆนะทุกคนแซมมี่กาวาร่าเนี่ยมีการปล้ำที่ดุดันแล้วก็โหดร้ายขึ้นนะครับแต่ว่าเรียบง่ายเป็นการแสดงถึงความโหดความน่ากลัวในแบบของตัวเองคือไม่ใช่แค่กระโดดไปเรื่อยๆตลอดทั้งแมตช์แบบที่ผ่านๆมานะครับถือว่าทำได้ดีมากๆสื่ออารมณ์ในการปล้ำได้ดีมากๆและในด้านของจอห์นม็อกซ์ลีย์เองนะครับก็ส่งเสริมความดิบเถื่อนในแมตช์นี้ได้อย่างดีเช่นกันการตอบโต้นะครับถึงแม้จะน้อยแต่ว่าก็รุนแรงและจริงจังในทุกๆท่าถือว่าเป็นแมตช์ที่ทำออกมาได้ดีมากๆตอนจบนะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยใส่ Bulldog Choke เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับจอห์นม็อกซ์ลีย์บอกว่า ฉันบอกว่าฉันจะอยู่ที่นี่ในวันนี้เพราะงั้นนายอยู่ไหนคาวบอยออกมาได้แล้ว แฮงแมนเปิดตัวออกมาซัดกับจอห์นม็อกซ์ลีย์นิดหน่อยนะครับก่อนที่จะมีคนมาแย่งออกไป ตัดภาพมาที่ FTR นะครับแคชวิลเลอร์เนี่ยบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันแย่สำหรับพวกเรามากๆมันไม่ใช่แค่พวกเราแพ้ไม่ใช่แค่พวกเราเสียแชมป์ไม่ใช่แค่แดกตูดหักแต่ทั้งหมดเนี่ยมาทำให้พวกเรารู้สึกว่าพวกเราทำให้ทุกคนผิดหวังและความรู้สึกนั้นเนี่ยทำให้พวกเรารู้สึกแย่เพราะว่าตลอดทั้งปีที่ผ่านมาทุกคนเนี่ยคอยผลักดันพวกเรา ขอบคุณทุกคนมากที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิต พวกเราติดหนี้บุญคุณพวกนายทุกคนเพราะงั้นนี่จะเป็นช่วงเวลาที่พวกเราภาคภูมิใจแต่มีเด็กบางคนที่มีปัญหากับพ่อเนี่ยมาหาเรื่องพวกเราออสตินโคลพวกนายบอกว่าพวกนายเนี่ยจะมาทำลายช่วงเวลาของพวกเราแต่บอกไว้ตรงนี้เลยว่าคนที่จะมาทำลายช่วงเวลาของพวกเราได้ไม่มีทางเป็นไอตูดหมึก2คนอย่างพวกนายแน่นอน แด็กซ์ฮาร์วูดบอกว่า ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวตัวน้อยของฉันเดินมาหาฉันและถามว่าทำไมคนดูเนี่ยถึงชอบฉัน ฉันก็เลยมาคิดว่านั่นสิทำไมทุกคนถึงชอบพวกเราแต่ว่าฉันคิดว่าฉันรู้ว่าฉันเนี่ยสามารถทำให้ทุกคนรู้สึกกับสิ่งต่างๆของมวยปล้ำได้ในวันเสาร์ที่ผ่านมาพวกเรามีโอกาสทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกสุดยอดไม่ว่าจะชนะเสมอหรือแพ้พวกเราสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยสนุกได้และออสตินกับโคลเนี่ยออกมาทำลายมันเพราะงั้นวันพุธหน้าในไดนาไมต์พวกเราจะทำในสิ่งที่พ่อของนายควรจะทำมาตั้งนานแล้วนั่นก็คือดัดสันดานพวกนาย ตัดภาพมาคู่ 2 นะครับสกายบลูเจอกับบริตเบเกอร์ตัวแมตช์ค่อนข้างแย่และไม่มีอะไรครับ การใส่ท่าต่างๆของบริตเบเกอร์เนี่ยดูไม่สมบูรณ์และไม่มีความต่อเนื่อง การใส่ท่าต่างๆ มันไม่ได้มี moment อะไรที่น่าสนใจ คือแค่หยิบขึ้นมาใส่แล้วก็กดให้กรรมการนับตลอดทั้งแมตช์นะครับ ในแมตช์นี้เนี่ยมีความยาวประมาณ 5 นาทีบริตเบเกอร์กดไปแล้วถึง 5 รอบด้วยกันนะครับ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ การปล้ำก็เต็มไปด้วยการทุบการต่อยที่ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตัวแมตช์ในด้านของสกายบลูนะครับที่มีช่วงเวลาในการโต้กลับเพียงเล็กน้อยเนี่ยก็ทำได้ไม่เร็ว อย่างน้อยๆเนี่ยท่าประจำตัวของตัวเองก็ไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะครับ ตอนจบเนี่ยบริตเบเกอร์ใส่ stomp กดนับ 3 เอาชนะไป หลังจบแมตช์นะครับบริตเบเกอร์เนี่ยใส่ Lockjaw สกายบลูต่อจนฮิคารุชิดะเปิดตัวออกมาช่วย คู่ 3 นะครับวอร์โลเจอกับ Exodus Prime วอร์โลเนี่ยสามารถเอาชนะไปอย่างง่ายดาย หลังจบแมตช์นะครับวอร์โลบอกว่าโจ นายบอกให้ฉันรอชิงแชมป์กับนาย แต่ฉันคิดว่าฉันรอมานานเกินไปแล้ว และฉันจะไม่รอมันอีกต่อไป โผล่หน้าออกมาฉันจะได้กระทืบนายสักที ซาโมโจโผล่มาที่หน้าจอนะครับ แล้วก็บอกว่าวอร์ดโล นายคิดว่านายเป็นใครวะถึงมาออกคำสั่งได้ มันต้องเป็นช่วงเวลาของฉันเท่านั้น ฉันจะไม่ป้องกันแชมป์กับแกในคืนนี้ ฉันจะไม่ป้องกันแชมป์กับแกในสัปดาห์หน้า แต่ฉันจะให้โอกาสในวันที่ 28 ธันวา ฉันจะให้โอกาสอย่างที่แกต้องการ และแกจะพบว่าใครคือราชาที่แท้จริง ตัดภาพมาคู่ 4 นะครับ แท็กทีม 8 คน ออเรนคาซิดี้ เบสเฟน ดัสตินโรดนะครับ เจอกับ The Butcher The Blade Ted Seven แล้วก็ Kip Sabian นะครับ ตัวแมตช์ค่อนข้างธรรมดามากๆทุกคน คือมันมีการเข้าออกกันอยู่บ้างแหละนะครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่ ตัวแมตช์มันไม่ได้ถูกบิวมาเพื่อให้สู้กันอย่างจริงจังนะครับ มันมีแค่การเตะๆต่อยๆกันไปเรื่อยๆ ถึงแม้ช่วงท้ายแมตช์เนี่ยมันจะมีการแลกท่ากันเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเหมือนกับหลายๆจังหวะเนี่ยมันมีความมั่วซั่วซีซัวพอสมควร การเข้ามาอัดกันด้วยจำนวนคนที่ไม่ตรงกันบ้าง การนอนเกะกะอยู่ที่พื้นบ้าง มันก็เลยทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูไม่ clean สักเท่าไหร่นะครับ ตอนจบเนี่ยดัสตินโรสใส่บูลด็อกกดนับ 3 เอาชนะไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกแฮงแมนเนี่ยออกมาซัดกับจอห์นม็อกซ์ลีย์อีกรอบหนึ่ง เหตุการณ์ที่2นะครับ FTR เนี่ยท้าเจอเดอะกันในไดนาไมต์สัปดาห์หน้า เหตุการณ์ที่3นะครับฮิคารุชิดะเปิดตัวออกมาช่วยสกายบลู และเหตุการณ์ที่4นะครับวันที่ 28 ธันวานี้ซามูเอลโจจะให้วอร์ดโลชิงแชมป์ TNT แชมเปี้ยน สรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกจอห์นม็อกซ์ลีย์เจอกับแซมมี่กาวาร่านะครับ จอห์นม็อกซ์ลีย์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่2ครับสกายบลูเจอกับบริตเบเกอร์ บริตเบเกอร์เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่3ครับวอร์ดโลเจอกับ Exodus Prime นะครับวอร์ดโลเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ และคู่ที่4นะครับแท็กทีม 8 คน Orange Cassidy Best Friend Dustin Rhodes เจอกับ The Butcher The Blade Trent Seven แล้วก็ Kip Sabian นะครับ Orange Cassidy Best Friend แล้วก็ Dustin Rhodes เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์ Rampage สัปดาห์นี้นะครับถือว่ากลางๆแล้วกันนะเพราะว่าถึงแม้มันจะมีแมตช์แรกของรายการที่ออกมาดีมากๆก็ตามนะครับแต่ว่าแมตช์อื่นๆมันไม่ได้เป็นแบบนั้นสกายบลูกับบริตเบเกอร์เนี่ยทำแมตช์ออกมาได้ค่อนข้างแย่นะครับวอร์ดโลเนี่ยก็แค่ออกมายำก่อนที่จะพูดเฉยๆและแมตช์แท็กทีมเองถึงแม้มันจะมี moment ให้คนเชียร์มากมายนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นการปล้ำที่ดุเดือดอะไรปานนั้นด้วยการที่มันเป็นแท็กทีม8คนและตัวแมตช์เนี่ยมันมีเวลาแค่10นาทีเท่านั้นนะครับทุกคนก็เลยต้องออกมาพยายามใส่ spot กันให้ครบแถมยังต้องเผื่อเวลากับมุกต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนเวทีอีกด้วยทำให้คุณภาพของแมตช์เนี่ยถูกลดความสำคัญลงไป ในด้านของเนื้อเรื่องนะครับส่วนใหญ่มันก็เป็นการสานต่อมาจากเรื่องเก่าๆแหละนะครับอย่างเช่นเรื่องของม็อกซ์ลีย์กับแฮงแมนที่ท้ากันมา 2-3 สัปดาห์ก่อนหน้านี้ฮิคารุชิดะกับการชิงแชมป์ AEW Women World Champion กับจิมมี่เฮเทอร์นะครับสัปดาห์นี้ก็มีการออกมาเผชิญหน้ากันส่วนในเรื่องที่สำคัญในสัปดาห์นี้นะครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ FTR นะครับที่ออกมาท้าเจอเดอะกันแบบจริงจังสักทีหลังจากที่เดอะกันเนี่ยออกมาป่วนทำให้หมดสิทธิ์ชิงแชมป์นะครับจนได้ชิงแชมป์ใหม่ก็ยังต้องแพ้นะครับตอนแพ้ก็โดนเยาะเย้ยอีกก็มีการป่วนกันมาโดยตลอดหลังจบแมตช์ใน Final Battle เนี่ยเดอะกันก็ออกมากระทืบ FTR อีกนะครับก็เลยเป็นการจบความบาดหมางของทั้ง2ทีมไปนะครับหวังอย่างยิ่งว่า FTR เนี่ยจะไม่แพ้นะครับคือถ้ามองด้วยสถานการณ์ปกติเนี่ยมันก็อาจจะไม่แพ้หรอกทุกคนแต่ถ้ามองด้วยปัจจัยที่ว่า FTR เนี่ยจะไม่ต่อสัญญานะครับและกำลังจะไปจากสมาคมอันนี้ก็ไม่แน่แถมยังมีข่าวลือออกมาอีกนะครับว่า FTR เนี่ยอยากจะกลับสู่ WWE อีกด้วยยิ่งทำให้มีโอกาสที่อนาคตของ FTR เนี่ยจะเละเทะไปมากกว่าเดิมนะครับที่พูดอย่างนี้เนี่ยเพราะว่า ถึงแม้ตอนนี้ FTR นะครับจะยังถือแชมป์ของ New Japan แล้วก็ Triple A อยู่ก็ตามแต่แชมป์2เส้นนี้นะครับมันไม่ได้อยู่ในการดูแลของโทนี่คานแบบ 100% อย่างที่เราเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีแชมป์ของ New Japan อยู่ใน WWE นะครับนั่นก็คือคาร์ล แอนเดอร์สันเจ้าของแชมป์ Never ของ New Japan ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่พวกเขาจะถือแชมป์ต่อไปและไปปล้ำให้ค่ายอื่นๆนะครับไม่ได้ว่าจะเป็น WWE Impact หรือว่าค่ายอินดี้ต่างๆก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจนกว่าค่ายของ Triple A แล้วก็ New Japan เนี่ยจะต้องการให้พวกเขาเสียแชมป์และดึงแชมป์กลับคืนไปนะครับดังนั้นเนี่ยจะมีเพียงแชมป์ Ring of Honor เท่านั้นที่อยู่ในการดูแลของโทนี่คานซึ่งเขาก็ได้เอามันคืนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในตอนนี้ถึงแม้ FTR จะพ่ายแพ้เสียเกียรติเสียแชมป์แค่ไหนมันก็ไม่ใช่ปัญหาของโทนี่คานอีกต่อไปนะครับแถมยังสามารถ discredit ได้อีกด้วยว่าแชมป์แท็กทีมของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง Triple A แล้วก็ New Japan เนี่ยพ่ายแพ้กับลูกกระจอกของ AEW นะครับแต่ว่า ในมุมนึงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็เป็นไปได้น้อยทุกคน เพราะว่า AEW เนี่ยก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทั้ง 2 สมาคมอยู่นะครับ มีการปรากฏตัวของแชมป์โลกของทั้ง 2 สมาคม ใน AEW เนี่ย มี kenny omega ด้วยซ้ำที่ถือแชมป์โลกของ Triple A นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันก็เลย คิดว่ามันมีความสัมพันธ์อันดีอยู่ แล้วก็ใน Forbidden Door เนี่ย AEW เองก็จับมือกับ New Japan เพิ่งจะผ่านไปหมาดๆ และเหมือนจะมีแผนว่าจะทำ Forbidden Door 2 ด้วยนะครับ การหักลำกันทำให้แชมป์แท็กทีมของค่ายต่างๆ ที่เป็นพันธมิตรดูเสียเกียรติเนี่ย มันก็จะเป็นการสร้างศัตรูโดยใช่เหตุนะครับ ก็คิดว่า AEW ก็คงไม่ทำอะไรแบบนั้น แต่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปาปิก้านะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้สำหรับ AEW Rampage นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ถ้าใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันเอาไว้นะครับ และยังไงเจอกันในคลิปหน้า